สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็วันนี้จะพามาดูข่ายครับผม กู้ข่ายครับ ดักไข่7เซนกับ10เซนไว้ครับผม เปลี่ยนหมายครับผม มาบึงฝั่งนี้มั่งครับผม ก็ไปครับ ไปดูกันครับผม ไปครับผม ดูบรรยากาศครับ ตอนเช้าๆครับผม ผมดัก7เซนไว้แค่2ลูกครับผม10เซนลูกหนึ่งครับ แล้วก็ มี6เซน ดักทิ้งไว้ครับผม น้ำขึ้นเยอะเลยครับ น้ำไหลมา น้ำขึ้นเต็มเลยครับผม ทุนข่ายหายครับผม ครับผม นี่ครับปลานิลครับผม อุ้ยข้างหน้าลงกระติดครับผม ครับครับ ปลานิลครับผม ขาย7เซนครับ นี่ปลานิลครับมันปลาสลิดครับผม อุ้ย ติดดีครับผม ผมจะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างครับผม วันนี้ปลาติดดีมากครับผม นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับอุ้ย อุ้ย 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 วันนี้ปลาติดดีครับผม หวานครับ โอ้ยเดี๋ยวผมไล่แกะลูกนี้ก่อนดีกว่าครับผม ครับโอ้ยวันนี้ปลาติดดีมากครับ นู่นครับนู่นก็อีกคู่ครับหมานแท้ครับผม โอ้ย ตัวอ้วนครับผม สายกำลังแดดเดียวเลยครับ7เซนครับผม โอ้ยอ้วนตุ๊บเลยครับ นี่ครับเก็บ10เซนครับผม ได้นะครับ10เซน ตัวสวยครับผม นี่ครับ อุ้ย ติดดีครับผม10เซนตัวใหญ่ครับผม ปลาสวายก็มาครับผม เฮ้ย ฟุกครับฟุกครับ ปลาสวายมาไงตัวครับผม นี่ พี่นินครับนี่ครับ โอ้ย ครับ วันนี้หมานครับผม อุ้ยตัวใหญ่ครับ อ้วนตุ๊บเลยครับ เพื่อนๆไอ้หวายแล้วครับผม อุ้ย นี่ครับ ได้ปลาสวายอีกแล้วครับผม โอ้ มาอีกแล้วครับ อุ้ยอ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ อุ้ยอ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บอุ้ยคู่ครับคู่ครับ คู่ครับผมคู่ครับผม อุ้ย อุ้ยเข้าคู่ครับอ้วนตุ๊บเลยครับผม อุ้ย เข้าคู่อีกแล้วครับ นี่ครับผม อ้วนๆครับผม อุ้ยอ้วนตุ๊กอ้วนตุ๊กเลยครับ เข้าคู่ครับผม นี่จะหมันอะไรขนาดนี้ครับผม นี่ครับ ข้างหน้านุ่นกระตวงครับ ตินน้ำกระจายกระจายอยู่ครับผม อุ้ยอ้วนๆทั้งนั้นเลยครับ สองตัวครับผมไม่ใช่ตัวเดียวครับ นี่ครับ โอ้ยอ้วนๆครับผมขาย10ครับผม ผิดหวังครับเพื่อนๆโอ้ยเข้าคู่ตลอดเลยครับ โอ้ย นี่ครับ เข้าคู่ตลอดเลยครับผม โอ้ยวันนี้หมานจริงครับ โอ้ย นี่ครับเข้าคู่อีกแล้วครับผม โอ้ยข้างในครับข้างในครับ ข้างหน้าก็มีครับผม โอ้ยหมานเทหมานเท ปากกาตัวเริ่มเลยครับ นี่ครับ มายังไงครับผม อุ้ยปากกาครับผม อุ้ยหน้าปนินครับ อุ้ย หมานแท้ อุ้ยดูปากกาครับผม ใหญ่เลยครับ ดูแต่ละตัวครับผม อุ้ย อ้วนๆกันเลยครับ แล้วครับ สวายครับผม โอ้ย สวายครับผม ครับ สวายแล้วครับผม โอ้ย ปาด ครับครับ โอ้ ครับผม สรุปครับ นี่ครับผม ขาย10ครับผม กระสอบหนึ่งครับ7 เซนยังแกะไม่หมดเลยครับผม นี่ครับ สาวกลับไปเสาะบ้านครับผม ไม่ไหวครับ นี่ก็เต็มกระสอบแล้วครับผมฝนตกเลยครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ